สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอกับข้าวนอกนาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands เช่นเคยกับพี่น้องค่ะ วันนี้ข้าวนอกนาชวนพี่น้องมาเก็บหอยค่ะพี่น้องอากาศดีค่ะพี่น้องค่ะอากาศดี สิบเก้า องศาค่ะวันนี้ค่ะ มาเก็บหอยที่ทะเลนะคะ หอยแครงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวข้าวนอกนาให้ดูอุปกรณ์กันเลยว่าเวลาเรามาเก็บหอยนี่เราต้องนำอะไรกันมามั่งนะคะ พี่น้อง
ค่ะพี่น้องอุปกรณ์นะคะก็มีก็มีเนี่ยถังใบหนึ่งแล้วก็ที่ขูดอะนะที่ขูดหอยมันจะได้ง่ายไงคะพี่น้องค่ะแล้วตะกร้าพอนั้นพอเราขูดหอยเสร็จ เราก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ไปไป ตะแกรงตะแกรงในน้ำอย่างนี้ให้ทรายมันออกไงคะพี่น้องแล้วกวด ขวดนี้ออกมาใส่น้ำทะเลไปขังเอาไว้คืนนึงแล้วมันจะกินอร่อยกับพี่น้องใส่น้ำทะเลกลับไปค่ะแล้วก็ไปขังไว้คืนนึงแล้วมันจะคายทรายออกมาหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะอุปกรณ์ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องแต่พี่น้องต้องใส่รองเท้ารองเท้าพวกรองเท้าบูทมาอย่างนี้นะคะยาวๆนะคะพี่น้องค่ะ มันมันก็เป็นโคลนอ่ะนะมันเละอ่ะพี่น้องใส่รองเท้ามานะคะ ดูบรรยากาศกับพี่น้องค่ะบรรยากาศที่มาเก็บหอยค่ะพี่น้องก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ข้างบนเขื่อนนั้นมันเป็นที่ เป็นถนนแล้วก็ที่จอดรถข้าวนอกนาจอดรถเอาไว้บนเขื่อนแล้วก็เดินลงมาอย่างนี้นะคะพี่น้องนี่บรรยากาศนะคะ คนมาเก็บกันอยู่กับพี่น้องคนก็มาเก็บกันก็เยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะมากค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสักครู่เราไปดูกันเลยกับพี่น้องว่าเป็นไงมั่งแต่ช่วงนี้อากาศดีมันอุ่นๆแล้วมันอ้วนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มันอ้วนแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้อง ฤดูการเก็บหอย หอยแครงคนก็เข้ามาเก็บนะ แต่คนไม่เยอะนะคะตอนนี้ส่วนมากจะเป็นคน ต่างประเทศนะคนเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ค่อยมาเก็บกับพี่น้องค่ะ นี่ค่ะแต่หอยนี้แพงนะ กิโลสิบสามสิบสี่ยูโรนิดเดียวในตลาดนัด ไม่สดด้วยกับพี่น้อง เห็นไหมคนก็มาเก็บค่ะ เดินชมบรรยากาศกับพี่น้องค่ะ ในทะเลอากาศดีค่ะ เดินไปอีกนิดนึง อากาศดีมากเลยไม่ร้อนด้วยค่ะไม่เย็นด้วยพอดีเลย ลมหน่อยนึง เดินไปดู ข้างๆตรงนั้น นาจะบอกอะไรพี่น้องนะคะ เนี่ยถ้าถ้ามันวางอยู่บนทรายอย่างนี้นะพี่น้องอย่าเก็บนะ อย่าเอานะ เพราะว่ามันจะผอม มันออกลูกแล้วค่ะพี่น้อง มันผอมค่ะ ไม่เอาค่ะ เอาเฉพาะตัวที่อยู่ใต้ทรายนะคะ เคล็ดลับนะคะ พี่น้อง อย่าเอาตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเอาค่ะ วางอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องเอา เจอแล้วค่ะพี่น้อง ขูดขูดไป ก็เจอเองค่ะ นี่ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ เนี่ย ขูดขูดไปก็เจอเองนี่ ขูดอย่างเงี้ยค่ะอ๋อเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ มันอยู่ไม่ลึกค่ะพี่น้อง มันอยู่ไม่ลึก ใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวก็เอาไปร่อนในน้ำ ทรายมันจะได้ออกค่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ มันก็เจอเองหอยเยอะแยะกับพี่น้องเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ได้สี่ตัวมากกับพี่น้องค่ะ
เยอะมาก
หอยพอเกี่ยวออกมานะ มันก็จะอยู่กันเป็นกระจุกกับพี่น้องค่ะ อยู่กันเป็นกระจุกค่ะ เยอะมากๆค่ะเนี่ย ดูสิดูสิคะ อันใหญ่ๆอวบๆด้วยช่วงนี้มันอวบแล้วค่ะพี่น้อง เยอะหอยแครงค่ะพี่น้องหอยแครง ดูสิคะ หาไปคุยไป <laughs> กับคนคนจีนพวกนั้นเขาก็มาหาค่ะพี่น้องค่ะ หาไปคุยไป ได้เท่านี้แล้ว <laughs> เวลาเข้านอกนาคุยกับเขานี่เข้านอกนาไม่ถ่ายเขาให้ดูนะคะ พี่น้องไม่ถ่ายคนอื่นนะคะ แต่คนมามาเก็บเยอะนะคะ พี่น้อง เนี่ยเกือบจะได้แล้วเนี่ยเข้านอกนา เดี๋ยวถ้าเอาเยอะกว่านี้คงกินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักนิดนึงก็ได้กับพี่น้องค่ะนี่เลยค่ะพี่น้องเวลาหา แล้วเราขูดแล้วมันไปไปไปโดน ไม่ต้องลึกนะคะ ไปโดนแล้วก็ หอยก็ ก็เก็บได้เลยนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กไม่ต้องเอาค่ะพี่น้อง ตัวเล็กไม่ต้องเอานะคะ เพราะหอยมันเยอะเนี่ยขูดไปอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องหาหอยแครงเนี่ย ทำอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เห็นไหมสองตัว ตัวใหญ่ๆ ก็เลยเอาใส่ตะกร้าค่ะ ก็เอาไปร่อนในในน้ำทะเลนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวข้าวนอกนาขออนุญาตหาก่อนนะคะ แล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวข้าวนอกนามาบอกพี่น้องนะคะ พี่น้องค่ะ ผลงานกับพี่น้องค่ะ <laughs> หอยเติบใหญ่ค่ะพี่น้องผลงาน เก็บประมาณเดินเล่นค่ะ แต่เก็บก็ประมาณสัก สี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง แต่เก็บเล่นๆนะคะ ไม่ได้เอาจริงนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ ได้เยอะแยะค่ะประมาณ สามกิโลนะคะ พี่น้องค่ะ พอแล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องหอยเยอะมากค่ะพี่น้อง ผลงานค่ะ มองเห็นไหมคะ <laughs> คลิปเก็บหอยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ตั้งเดินเล่นตั้งเก็บหอยค่ะพี่น้องอากาศดีมากเลยค่ะ อากาศที่ริมทะเลนี่ดีมากค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นด้วยค่ะ ปลอดโปร่งเลยค่ะพี่น้อง โอเคนะคะสำหรับคลิปเก็บหอยแครงที่เนเธอร์แลนด์ ครั้งแรกของปีค่ะพี่น้อง ข้าวนอกนาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ที่ให้กำลังใจข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ข้าวนอกนาด้วยนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะข้าวนอกนาต้องขอลาไปก่อนกับพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วอย่าลืมดูนะว่าข้าวนอกนาทำเมนูอะไรนะคะ พี่น้อง โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องหอยเมื่อวานที่ข้าวนอกนาไปเก็บมา แล้วก็ที่บอกว่าต้องมาแช่น้ำเอาไว้คืนหนึ่งก่อนนะคะ เราต้องนำน้ำจากทะเลใส่ขวดมาไม่ใช่มาแช่น้ำที่ในอ่างแล้วเอาไปแช่มันตายนะคะ มันต้องอยู่มันต้องอยู่กับน้ำทะเลนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวข้าวนอกนาจะต้ม ต้มหอยให้ดูว่าต้มยังไงมันจะได้อร่อยนะ มันจะได้ สดๆนะพี่น้อง แล้วก็ผัดกับใบกะเพราขาวของเนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะ ผัดแบบผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องใส่กระเทียมพริกสดลงไปอร่อยมากๆ หอยพวกนี้ตำลาบตำลาบตำก้อย ก้อยลาบอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยกับพี่น้องค่ะ เนี่ยเห็นไหมล้างสะอาดมันจะคายทรายออกมา การล้างก็ใส่ในในซิงค์นี่แหละพี่น้อง ใส่ในซิงค์แล้วก็ เปิดน้ำลงไปแล้วมันชักล้างไปเองไม่ต้องไปถูอะไรมันอยู่เห็นไหมมันเปิดปากออกมาอีกแล้ว มันยังไม่ตายกับพี่น้องค่ะแจ้นะแจ้ไว้คืนหนึ่งค่ะ สะอาดไม่มีทรายข้างในเลยทีนี้ค่ะ อย่าไปต้มข้าวนอกนาจะต้มหอยให้ดูว่าต้มสองวินาทีหรือวินาทีพอมันเปิดก็เอาขึ้น เลยค่ะ แล้วแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็เรามาผัดค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องใส่หอยลงไปเลยพอนั้นมันจะอ้าปากออก พอมันอ้าปากออกก็ ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะพี่น้อง หอยก่อนมันยังไม่อ้าปากก่อน นี่มันเริ่มอ้าปากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันเริ่มอ้าปากแล้ว พอมันอ้าปากหมด เราก็ตักขึ้นเลยกับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เราก็ต้องเอาไปผัดอีกกับพี่น้องข้าวนอกนาไม่กินกับน้ำจิ้มวันนี้ ผัดกับผัดผัดโหระพาขาว ตักขึ้นเลย หอยเนเธอร์แลนด์มันจะไม่มีเลือดนะคะพี่น้อง นี่ทำอย่างนี้แหละ พอมันห้าออกก็ตัก ตักเลยค่ะพี่น้องขาเห็นไหม มันไม่มีเลือด นี่เนื้อมันค่ะ ใส่ลงไปอีกแล้วทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ
นี้เลยค่ะพี่น้องพอต้มเสร็จแล้ว พอต้มเสร็จแป๊บเดียว ก็ ข้าวนอกนาเอาไปแกะเนื้อ และเดี๋ยวทำเมนู หอยแครงผัดชาดีกว่านะคะพี่น้องผัดชา <laughs> ก็ตาม ตามสไตล์ของข้าวนอกนานั่นแหละค่ะ <laughs> ตามสไตล์ของครัวข้าวบ้านอ่าครัวบ้านข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่าเมนูน่าทานขนาดไหนเนาะนี่แหละค่ะพี่น้อง พอต้มเสร็จก็แกะแต่เนื้อ แกะแต่เนื้อได้ ได้แค่นี้เลยค่ะ ประมาณถ้วยเล็กๆหนึ่งค่ะ อ่า หอยนั้นที่เก็บมาจากทะเลก็ประมาณสามกิโลกว่า แต่พูดพูดจริงๆแล้วหอยช่วงนี้ไม่อ้วนนะคะพี่น้องมันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ อ่าก้าวนอกนาว่าวันหยุดเอ่อวันหยุดเอ่ออาทิตย์หน้าเนี่ยเอ่อวันสิ้นเดือนจะมีวันหยุดทางศาสนาคริสต์อีกครั้งหนึ่งมันอ้วนช่วงนั้นเนี่ยมันอ้วนเดี๋ยวค่อยไปเก็บดูอีก เดี๋ยวข้าวนอกนาจะผัดแล้วก็มาเสิร์ฟใส่ใส่จานให้พี่น้องดูนะคะ นี้กับพี่น้องหอยแครงเนเธอร์แลนด์ผัดชา ใส่ใบกับโหระพาขาวของเนเธอร์แลนด์กับพี่น้องขาหน้าตาอย่างนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ <laughs> ผัดชาค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันกับพี่น้องค่ะข้าวน้องนาหิวพอดีเลย <laughs> ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนกับพี่น้อง